โดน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  อ้าวหลุด โอ้ เอาไม่หลุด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  ออกไปข้างนอกแล้ว คิดว่าหลุด เข้าไหนเลย กลางตัว กลางลำเลย กลางนะ ยอม ซ้ำหน่อย มัดขาไว้เลย ดินดิน เรียบร้อย เฮ้ย โดนป่าวะ โดนนี่ เฮ้ย ตายห่าที่ขาแกไม่ออก สามบวกอยู่ อืบ โอ้ยใหญ่นี่หว่า ใหญ่นะวะ สี่บวก เข้าดีทั้งคู่ น่าจะได้สี่ อันนี้ดอกจริง กลางลำเลย สี่จุดห้า มิล หัวธรรมดาช่างเบนซ์ อันนี้ดอกซ้ำ สี่จุดห้า มิล หัวพอก ช่างช้างลูกดอกยิงปลา สาเหตุที่เชือกขาด เชือกพันสู่หน้านะครับ ก็มีเพื่อนๆถามว่าทำปมไงก็ทำธรรมดานี่แหละเนี่ย ขมวดเงินตายแต่ของผมมาสองรอบ สองรอบก็ได้สามรอบก็ได้ครับสาม จะสองรอบสามรอบก็ได้นะเนี่ยผมจะเอาสองรอบ พอปมมันใหญ่มันก็จะไม่เด้งขึ้นมานะ แต่มันก็อยู่ที่ร่องเชือกของแต่ละกระบอกด้วย ไม่มีอะไรมากมายเนี่ยห่วงประมาณนี้ แต่ละกระบอกร่องเชือกอาจจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็ต้องลองดูว่าสองรอบหรือสามรอบมันจะพอดี การพันก็พันทบได้นะครับทับได้ เรียงเรียงไปหน้าอย่างเดียว เรียงตามขึ้นหน้าอย่าไปเรียงย้อนลง ทับได้บ้างไม่ต้องทับ ไม่ต้องทับเยอะแต่ก็ทับได้นะ ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเรียงทุกเส้นถ้าเรียงทุกเส้นช้านะครับ ช้า ไม่ดีดกลับครับเพราะมันเป็นสาย พี อี พอดึงอะไรเยอะๆก็ตัด เส้นเมื่อกี้มันร้อยยี่สิบปอนด์ใส่ซ้ำอะ ตัดไปแล้ว โอ้โหเนี่ยแล้วพอลนนะมันจะหอมเลยนะ เพราะมันมีคาวปลาอยู่ คาวปลามันอยู่ที่สาย สองรอบ ยิงก็ตรวจดูว่ามันคดหรือเปล่าเพราะว่าเรายกปลานะครับ ปลากรายยามเย็นน่าจะได้สี่โล สายร้อยปอนด์เมลอน ชิงชันเมลอนนะครับ ชักเจ็ดสิบปีกห้าสิบห้า ช่างออฟทับดิเล็ก ยางเนี่ยสีฟ้า สิบสามรูห้าพันดมตัดสิบหก สิบหกกับสิบห้าครึ่ง สี่หกหกห้า สี่หกหกห้าตัวนี้อ้วนครับ รอบเย็นนี้ออกมาได้ยิงสองทีนะ ยิงสองทีโดนเลย ตามที่เคยเรียนมานะครับ สมัยเคยเรียนมาก่อนเนี้ย การปั้นลูกชิ้นน่ะ จะลงไปลวกน้ำประมาณห้าสิบองศานะครับ ตั้งอุณหภูมิห้าสิบองศา แต่นี่เราไม่มีอุณหภูมิวัดหรอก ก็จำได้ว่าครูสอนว่าห้าสิบองศาแล้วก็ใส่ลูกชิ้นลงไปนะ แล้วพอเดือดก็เอาขึ้น ก็ผมก็ถึงได้ปั้นก่อนที่น้ำจะเดือดนะครับ เดี๋ยวพอเดือดเราก็เอาขึ้น นี่ก็เริ่มเดือดแล้ว ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ <coughs> แกงเขียวหวานก็ต้องมีรสหวานนะ แต่ไม่ต้องหวานมาก เอานิดหน่อย กะทิครึ่งโลใส่หมดเลย สงสัยพริกแกงจะน้อยไป <laughs> ซื้อมายี่สิบบาท อืม เดี๋ยวเติมพริกแกงแดงไปสักหน่อย สีไม่ขึ้น เอาพริกแกงแดงไปสักหน่อย พริกแกงป่าเลยแหละ พอใส่มะเขือเราก็จะปิดฝานะ พอมะเขือสุกก็เปิดเพราะว่า เดี๋ยวมะเขือมันจะดำ เขียวแน่เนี่ย ใส่โหระพาไปสักดงทำไมจะไม่เขียว ดูที่จะเขียวไหม เขียวสิเอาเอาไปหมดดงเลย เรียบร้อยครับ เขียวหวานลูกชิ้นปลากราย นี่ครับขนมจีนนะ มันต้องกินกับขนมจีน โหข้นคักเลยแต่ว่ากะทิเยอะนะครับ พริกแกงมันดันน้อย อืม สวยงาม มาครับมื้อนี้แกงเขียวหวาน ขนมจีน อือ ลูกชิ้นเด้งๆเลย นึบๆเพราะว่าเราใช้ตำนะเหนียวมาก อืม เด้งดึงดัง มะเขืออ่อนเลย สุดยอด